กราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับนะ ตอนนี้อยู่กับช่องพีจุกจิกครับผม เข้าเข้ามาแล้วก็ลืมกดไลค์ กด subscribe ครับผมนะ นี้น้องมีเงินเรานะครับ ตอนนี้อยู่ในห้องนะครับ ตอนนี้มีสปอนเซอร์นะครับนะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับนะ หน้าน้ำนะครับ หน้าน้ำนาบา น้ำบาเรซซิ่งนะครับนะ เป็นท่อของ เอ่อ เอ็น บี นะครับนะ เดี๋ยวผมขอตัวแกะแป๊บนึงนะครับ นี่ครับสภาพรถนะครับ
Okay.
จอดมาสองอาทิตย์ดูดิ อือหืออย่างดำเลยนะ ฝุ่นเกาะเต็มเลยครับเพื่อนๆ ครับ ใครสนใจท่อ น้ำบาร์ครับ เอ็น บี นะครับนะ ก็ ทักเฟซพี่เขาไปเลยหรือว่าทักผมมาก็ได้นะครับนะ ผมก็เป็นตัวแทนอยู่นะครับนะ เดี๋ยวผมจะจะทิ้งเฟซพี่เขาไว้ตรงนี้ โอเคนะครับ มาเดี๋ยวผมจะมาแกะแป๊บนึงครับ โอเคเดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะ โอเคแกะแล้วนี่ ใครสนใจสั่งสั่งอะไรสั่ง สั่งน้าเขาได้เลยนะครับนะ
Okay.
ถ้าบอกว่ามาจากช่อง YouTube ผมอ่ะจะมีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หรือว่าสั่งที่ผมก็ได้นะครับนะ นะครับ สั่งที่ผมก็ได้ สั่งที่น้าเขาก็ได้ครับ บอกว่ามาจาก YouTube ผมนะครับ กดไลค์ กดไลค์นะครับ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe โอ้ยโดนมีด นะครับ กด Subscribe นะ แล้วก็แคปหน้าจอไว้ บอกพิมพ์พิมพ์ไปว่าว่าอยากได้ นะครับ แล้วก็เขาจะลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวแกะแป๊บนึงครับ
Okay.
โอเค แกะออกมาแล้วจะเป็นประมาณนี้ครับ ไส้ข้างในครับ แบบนี้ สวยๆครับ อันนี้ผม อันนี้ นี่ครับ เอ็น บี Racing ครับผม สนใจทักไปเลยเดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซและลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับนะ สวยมาก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับนะ ท่อมีมอกด้วยนะครับ เพื่อนๆ นะครับ มีมอกด้วย ก็จะประมาณนี้ ก็เปิดลังมาจะเจอท่อ คอท่อครับ อ่า คอท่อ คอท่อ แล้วก็สติกเกอร์ เนี่ย สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ ใครอยากสั่งก็สั่งที่ผมได้ หรือว่าสั่งที่น้าเขาตรงนี้ก็ได้นะครับนะ เออ สั่งตรงนั้นก็ได้นะครับนะ บอกว่ามาจากช่องผม เขาจะลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ แต่ว่าคุณต้องมีหลักฐานว่ากดไลค์ คลิปผมแล้ว กดติดตามคลิปผมแล้วนะครับนะ แล้วก็คอมเมนต์ว่าอยากได้นะครับ ก็แคปหน้าจอส่งให้น้าเขาหรือว่าส่งให้ผมได้เลยครับ
Okay.
ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวใส่ก่อน อันนี้จะเป็นคอท่อครับนะ อ่า คอท่อ งานเชื่อมเนียนเนียนมากครับ สวยมากครับนะ งานเชื่อมดูครับ สนใจทักเฟซแกไปนะครับนะทักเฟซแกแกหรือว่าทักเฟซผมมาก็ได้ครับผมก็เป็นตัวแทนอีกคนนึงนะครับนะ
Okay.
ถ้าอยากได้ส่วนลดก็ กดไลค์กด subscribe นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ว่าอยากได้นะครับนะ จะมีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็จะมีสปริง สี่อันนะครับสปริงสเตนเลสแท้ นะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ เนี่ยเพื่อนๆผมใส่แล้ว ดูเป็นไงบ้าง เนี่ย เนี่ยก็ประมาณนี้ ผมว่ามันดูผอมๆนะ ผอมๆนะทรงเหมือนแบบ ท่อสุดอ่ะ เออเนี่ย เป็นไงบ้าง ประมาณนี้ สนใจสั่งมาได้ครับนะครับทักเฟซ น้ำบาร์นะครับน้ำบาร์หรือว่าเฟซผมมาก็ได้ครับนะ ครับประมาณนี้ครับนะ ผมใส่มาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า นะครับ นี่เดี๋ยวผมไปสตาร์ทให้ฟังดีกว่านะ โอเคเดี๋ยวไปเจอตอนสตาร์ทเลยดีกว่า ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับนะ
Okay.
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับนะขอบคุณจริงๆนะครับนะ โอเคเดี๋ยวไปเจอตอนที่สตาร์ทว่าดีหรือว่าไม่ดีนะครับนะ วิ่งหรือว่าไม่วิ่งนะครับ คือตอนนี้รถยังไม่ติดนะเพื่อนๆยังไม่ติดติดยากมากเลยเพราะว่าเราไม่ได้สตาร์ทมาสองอาทิตย์นะครับนะ เนี่ย ติดยากมากเลยผมลองไป สิบสิบรอบแล้วนะครับ เนี่ยทรงท่อก็จะประมาณนี้เพื่อนๆอ่าทรงท่อจะประมาณนี้ นะครับ สนใจก็ทักเฟซผมมาหรือว่าทักเฟซ น้ำบานได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรงนี้ เนี่ยขึ้นไว้ตรงนี้หรือว่า ทิ้งไว้ล่างใต้คลิปนี้ครับนะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทก่อนนะพยายามสตาร์ทดูแบตมันหมดเกลี้ยงเลยชาร์จแบตเพิ่งชาร์จแบตเมื่อกี้ครับเพื่อนๆชาร์จมายังไม่ถึงสตาร์ท สิบรอบเนี่ยหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะพยายามสตาร์ทเรื่อยๆ ติดเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูครับว่าเสียงเพราะหรือว่าดีไหมโอเคเพื่อนๆอันนี้ครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับนะ เสียงต้องประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมต้องไปจูนคาบูใหม่แล้วนะถ้าเราเปลี่ยนท่อแล้วมันมันต้องจูนคาบูใหม่เดี๋ยวผมไปจูนคาบูใหม่นะ เนี่ยสนใจทักแชทหน้าน้ำไปเลยครับหรือว่าทักแชทผมมาก็ได้นะครับนะ
Okay.
เนี่ยเสียงก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมปิดให้ดู อ่าประมาณนี้นะครับนะ เครื่องก็จะมานี้ เนี่ยท่อที่ผมเอามารีวิวนะผมบอกเลยนะต้นอะ ต้นอะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แต่ปลายอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แน่นอนนะครับนะ เพราะว่าผมสั่งแบบว่าเอาไปดันโลครับใครจะเอาไปดันโลก็สุดสุดนี้เลยสุดผมเลยนะครับ
Okay.
นะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ครับกดไลค์กด subscribe นะครับผม กดไลค์ให้ถึงไอ้กด subscribe ถึงสี่ร้อย sub นะครับนะผมมีของแจกแน่นอนนะครับนะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซ หน้าน้ำให้ครับนะ หรือว่าทักแชทเฟซผมมาก็ได้ถ้าใครสนใจนะครับนะ นี่แหละ เสียงท่อจะประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้แหละ นะครับ ก็ท่อประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ โอเคผมขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆมายังไงต้องแพ้ลาเพื่อนๆลาไปก่อน กราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆบ๊ายบายครับผม
Ijera.